Real love, now I see you. Yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Real love, now I break through to show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out. And I'll be somewhere that you need me, and I'll be holding my.
สวัสดีครับผม กินวะ วันนี้รกจัดครับรอกขวางทางเยอะแยะเต็มไปหมด ที่รอกเยอะอย่างนี้นะครับวันนี้ผมจะมาโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกผู้ที่โชคดีนะครับได้ถูกรางวัลรอกเทพในราคาหลักร้อยซึ่งรายการนี้เราเคยทำไว้อยู่แล้วแต่ก็ได้ยกเลิกไปเพราะอยู่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้าเจมส์เนี่ยทำแบบโอ้โหเปิดที15ชุดอย่างเงี้ยมันเยอะมากๆคือมันเยอะจนแบบเราโอ้โหเหนื่อยพอได้เสร็จก็ต้องมาตัดคลิปนะครับซึ่งวันนี้คลิปตัดวันนี้ไม่เสร็จหรอกวันที่16เนี่ยไม่เสร็จหรอกมันน่าจะลงพรุ่งนี้หรือมะรืนนะครับแต่ก็จะถ่ายให้ดูว่าคนที่มาลุ้นรอกเทพเหมือนเจมส์เนี่ยได้จริงไหมได้ไปเท่าไหร่และได้ออกอะไรบ้างซึ่งแต่ละตัวนี่ครับ เทพๆทั้งนั้น Conquest DC T3 Air Metanium DC Antares Crudo โอ้ เยอะครับผม Street SV มาหมดนะครับซึ่งวันนี้มีคนถูกถึง8ท่านนะครับจะเป็นใครยังไงบ้างวันนี้เราจะคอไปเลยคอวิดีโอสดไปเลยว่าเฮ้ยนะรู้สึกยังไงดีใจไหมหมดไปเท่าไหร่กับรอกตัวนี้ครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมพูดเลยว่าอ๋อคลิปเฉพาะท่านที่รับสายผมลงแล้วกันนะครับเพราะว่าเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดคนไหนไม่รับสายขออนุญาตข้ามนะไปนะครับที่ทำคลิปนี้ก็เพราะว่าอยากให้ท่านเห็นว่ารอกเทพในราคาหลักร้อยมันได้กันจริงๆมันมีคนได้จริงๆมันมีผู้โชคดีจริงๆนะครับเดี๋ยวมาโทรวิดีโอคอลกันไปเลยดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับต้องการใช้พื้นที่มาโทรศัพท์เจ้า Galaxy Note 10 Plus ในการโทรท่านแรกเลยนะครับอาคำลนลงรักนะครับท่านนี้รู้สึกว่าจะถูกเจ้า Daiwa Steed นั่นเองนี่นะครับ Daiwa Steed ตัวนี้ขออนุญาตไม่แกะจากกล่องนะเพราะว่าเราเตรียมแพ็คส่งกันละขอเอากล่องมาพูดแทนเดี๋ยวขึ้นรูป Daiwa Steed ตัวไหนตัวนี้ เราจะโทรสัมภาษณ์น้าคำลนท่านแรกนะครับว่าเฮ้ยเขาดีใจแค่ไหนหมดไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวโทรไปเลย ที่แล้ว รับไหมโน รับไหมโน ผมก็เขินนะเนี่ย ฮัลโหลนะรับหน่อย อยู่ไหม นะคำนวณหายไป เอาเป็นว่าอย่างที่เราตกลงกันนะ ถ้าน้าเขาไม่รับก็ อดคุยกับน้าก่อนเลย เราจะแม่ความรู้สึกน้าก่อนเลย ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นบ้าบอแค่เขาไม่รับสายโอเคไม่เป็นไรครับถ้าน้าเขาไม่รับนะครับก็ยินดีกับน้าคำนวณด้วยเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับท่านนี้หมดไปกับชุดสตีท 2,000 บาทถ้วนนะครับได้สตีท SV 2019 ตัวละ 16,000 ไป โคตรคุ้มนะครับอยากโชคดีแบบนี้ มาลุ้นเบอร์กับน้าเจมส์นะจ๊ะรอกเทพในราคาหลักร้อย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  ท่านต่อไปเขาทักแชทมาพอดีเลยนะครับท่านนี้ชื่อเอ็ดว่าซาตานน้อยนะครับถูกเป็นรู้สึกน่าจะเป็นเมทาเนียม DC นะครับ สายวิทย์ที่เบาที่สุดถูกเมทาเนียม DC นะครับเดี๋ยวเราโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกกันเลยว่าเขาเป็นยังไงคนนี้จะรับไหมคนที่สองแล้วป้าย ลุ้นนะเนี่ย สวัสดีครับ
เจ๊
โอ้โห ยินดีด้วยครับถูกเมทาเนียม DC เป็นไงทำอะไรอยู่
ตอนนี้ผม ลอกไฟฝันมาตั้งนานแล้วพี่
โอ้โหลอกในฝันครับผมเป็นยังไงความรู้สึกนิดหนึ่งหมดไปเท่าไหร่ตัวนี้
ฮะ
ชุดนี้หมดไปเท่าไหร่ครับชุดนี้
นี้ ผมจองห้าเบอร์ห้าเบอร์นะพี่ทีนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะ700
ใช่5เบอร์700ครับโอ้โหได้เมทาเนียมตัวนี้ไปใน700ซื้อคืน 1,400 เลยอ่ะ2เท่าเลยเอาไหม กำไรนะ
มาที่หลัง มาที่หลังคนอื่นเขาด้วยพี่เนี่ย
<laughs> ยินดีด้วยครับนะเดี๋ยวแจ้งชื่อที่อยู่ให้ผมเนาะน่าจะเป็นวันจันทร์เดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ
ใช่
โอเคนะครับยินดีด้วยครับ
โอ้รอบตัวนี้รู้สึกว่าผมอยากได้มานานแล้วด้วยดิ
โอ้โหลอยเลยอย่างนี้ลอยเลย <laughs> ยินดีด้วยครับสวัสดีครับนะโอเคบ๊ายบาย
ครับผม ครับบ๊ายบายพี่
<laughs> เห็นไหมยิ้มใหญ่เลยนะซาตานน้อยนะครับเขาบอกว่าเป็นรอกในฝันเลยกับเจ้าเมทาเนียม DC สุดนะยินดีด้วยครับได้ไปในราคา700มือหนึ่ง 17,500 นะครับตัวนี้ได้เพียง700และได้รอยยิ้มของน้าเขาด้วย คุ้มมากๆนะครับอย่าพลาดอยากได้ก็มาลุ้นกันรอกเทพราคาหลักร้อยมีจริงครับผม ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปท่านนี้ดีกว่านะพรอะไรวะมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะพรประสุทธิ์นะพรประเสริฐ ประมาณนี้นะครับท่านนี้จองเบอร์หลุดเว้ยเขาจองเบอร์หลุดนะครับผมก็ หลุดมา5เบอร์นะท่านหนึ่งอ่ะโอนไม่ทันนะครับเขาบอกเขาติดงานนะครับ รอกตัวนี้ก็คือ T3 นะครับ T3 พร้อม spool แต่งตัวนี้นะครับถูกมากในราคา350แถมเป็นเบอร์หลุดคือมาจองคนสุดท้ายแล้วได้อีกแล้วถูกอีกโคตรฟุกเลยเดี๋ยวโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกกันหน่อยนะครับ ฟุกมากจริงคนนี้ นะเขาไม่รับนะครับก็เอาเป็นว่ายินดีด้วยนะครับได้Daiwa T3ตัวนี้ไปในราคาเพียง350 บาทแถมจองคนสุดท้ายโคตรฟุกนะครับ <laughs> เสียงผมไม่มีแล้วครับไม่ค่อยสบายนะครับยินดีกับน้าท่านนี้ด้วยนะครับก็ขออภัยที่ไม่ได้พูดจากันทุกคนแต่ผมอยากเห็นรอยยิ้มทุกคนนะเพียงแค่ว่าน่าจะว่างไม่ตรงกันช่วงเวลา 4-5 โมงเย็นที่ผมโดนนะตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาเร่งรีบในการทำงานเขาก็เป็นได้นะครับขออนุญาตดื่มน้ำครับผม ท่านต่อไปนะครับน้ากมลนะครับน้ากมลคนนี้ เขาเอารอกรักผมไปนะครับวันนี้เปิดให้นิดนึงแล้วกันว่าผมไม่อยากเสียมันไปเลยนะครับก็คือเจ้า Daiwa T3 Air ตัวนี้นะครับที่สำคัญเว้ยเขาถูกไปแบบ แค่220 บาทได้ Daiwa T3 Air ตัวนี้มือหนึ่งตัวละ 22,000 แค่220 บาทเบอร์เดียวเท่านั้น ดวงดีมากผมไม่อยากให้ไปเลยรอกรักผมอะ ไม่อยากให้ไปเลยอ้าว ถูกก็คือถูกครับเราให้อยู่แล้วไม่ว่าจะซื้อนิดซื้อหน่อยซื้อมากแค่220ท่านนี้ได้แล้วเดี๋ยวโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกน้ากมลกันไป ลำไม่น้อง ไม่ค่อยว่างกันเนาะเวลานี้ สวัสดีครับนะ
ครับ
เป็นไงขับรถอยู่ครับสะดวกคุยไหม
ครับผม
ขออนุญาตสัมภาษณ์
ได้ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์สัก 1-2 นาทีเนาะ
ครับ
ครับผมยินดีด้วย T3 Air
ครับ
โคตรหายากเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
บอกท่านผู้ชมนิดนึงถูกไปเท่าไหร่
อืมงวดนี้ใช่ไหมที่ผมซื้อนะ
ใช่
เบอร์เดียว
เบอร์เดียว220
เดียว
เป็นไปได้ยังไง
เบอร์เดียวครับ
โอ้โห
ครับเจมมากครับผมรู้สึกว่าผมจะได้รอกจากนั้นเจมมาสามตัวละ
โอ้โหสุดยอด
ตัวนี้ตัวที่สาม
โอ้ งวดก่อนนู้นแบนตัม
ได้เป็น มัน
ใช่ไหม
ได้เมทาเนียได้แควนตัม
ตัวนี้
แล้วก็ตัวที่สาม
T3 Air โอ้โหสุดยอดมากครับนะ
ครับ
ฝากบอก FC นิดนึงว่าเอ้ยได้จริงๆนะรอกเทพราคาหลักร้อยเนี่ย
ได้จริงครับได้จริงครับ
3 ตัวแล้ว
ได้จริงส่งเร็ว
โอ้โหใช่โอเคขอบคุณน้ามากครับเดี๋ยวขับรถอยู่เนาะเดี๋ยวผมไม่รบกวน
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับยินดีกับน้ากมลด้วยครับผมตัวที่3แล้วที่เขาถูกกับผมนะเมทาเนียมถูกแบนตัมแล้วตัวนี้Daiwa T3 Air ในราคา220 บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชม อยากโชคดีต้องมารุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อยกับน้าเจมส์นะครับ พอดีนะพรประเสริฐทักมานะครับเจ้า T3 ซื้อเบอร์หลุดแล้วได้อ้าวเดี๋ยวเราจะโทรหาเขาอีกรอบนะครับตัวนี้
ครับ
สวัสดีครับสะดวกไหมครับผม
ครับผมสวัสดีครับน้าเจมส์
โอ้โหฟุกมากยินดีด้วย
ครับ
Daiwa T3 เลขหลุด350โอ้โหประเด็นคือคนที่ปล่อยหลุดอ่ะเขาโอนมาแล้วชุดหนึ่งเขาก็ถูกชุดหนึ่งด้วยนะแต่เขาดันไม่ว่างโอน นะครับก็น้าได้ไปแบบฟุกๆเลย หมดไปเท่าไหร่ตัวนี้
ปุ๊บ
<laughs> หมดไปเท่าไหร่ตัวนี้
ได้ นี่เพิ่งก็เหมาเบอร์แล้วเจมส์ที่หลุดมา350เนี่ย
350ได้เลยไม่ได้กลับไปไหนด้วยงวดเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โคตรฟุกอ่ะแล้วคือมาจอคนสุดท้ายอ่ะ
ใช่ครับเบอร์หลุดด้วยนะเจมส์
ผมก็คิดว่าเอ้ยนะเขาจะเอาไงเขาไม่ตอบผมนู่นนี่นั่นก็ปล่อยหลุดละกันทีเนี้ยคนมาเอาแล้วถูกเลยอ่ะประเด็นคือแบบโหมากับดวงมากแล้วชุดนั้นคนจองรู้สึกว่าไม่ถึง50เบอร์ด้วยนะผมพูดเลย
อ๋อ
นะคือ1 ใน 50ที่โชคดี
เบอร์หลุดพอดีเอ๊ะเห็นนาโรเจมลงพอดีหลุดพอดีปิดให้นายดีกว่าง่ายดี
เป็นไงโดนเลยนะครับโอเค
อืม ใช่ครับ
ก็ฝากบอก FC นิดนึงนะถูกกับผมกี่ตัวแล้วนะเคยถูกปะเนี่ยเคยดิ
เคยถูกครับ ถูกโคนะแล้วก็ถูกไอ้สักตัวจำไม่ได้ละ
โอ้ถูกเยอะจัดอะ <laughs> โอเคครับยินดีด้วยเดี๋ยวน่าจะเป็นวันจันทร์ผมจัดส่งให้
ใช่ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ ยินดีกับน้าเขาด้วยครับถูกไป2ตัว3ตัวจนจำไม่ได้แล้วครับลูกค้าน่าเจมถูกกันบ่อยครับผมรอกเทพนะครับหลักร้อยหาไม่ยากครับแค่จองเบอร์หลุดก็ได้แล้วนะครับดังนั้นติดตามเฟซจิรยุทธ์บัวนวล ติดตามเฟซนี้ให้ดีนะครับท่านจะไม่พลาดรอกเทพในราคาหลักร้อยนั่นเองนะครับผมมา ไปนะครับท่านที่เราสัมภาษณ์ท่านต่อไปโอเสียงนะเจมไม่ไหวแล้วไม่สบายนะครับผมเดี๋ยวกินน้ำกันหน่อย สปอนเซอร์น้ำเข้าได้นะครับช่วงนี้เจ็บคอเหลือเกิน นะครับท่านต่อไปชื่อนา เนตรทรเหรอถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษท่านนี้ถูกเจ้า Antares 2012 นะครับเป็น Antares หน่วง นะครับถ้าอันไหนผมหยิบง่ายผมหยิบออกมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับถ้ามันหยิบยากขออนุญาตไม่หยิบนะครับเพราะบางตัวมันแพ็คแล้วนะครับนี่ สวยมากนะครับเงาตาแตกรอบ5ไว้ตีจิบนะครับโทรสัมภาษณ์นะการเขาหมดไปเท่าไหร่เขาหมดไปกี่บาทนะครับและได้รอกจริงไหมไปเดี๋ยวโทรเลย ว่างไหมนอ สวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
น้าค้างหรือผมค้างเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับได้ยินยัง
นะครับ
ครับผมโทรมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงก่อนอื่นยินดีก่อนเลย แอนทาเลส2012เงาตาแตก กระซิบบอกผมหน่อย
ครับ
โดนไปกี่บาท ตัวนี้
300ครับ
300
200 200
โอ้โห300ยังถูกไม่พอ200 บาทได้แอนทาเลสผมซื้อตัว 2,000 เลยอะ10 เท่าเลยเอาไหมกำไร10 เท่า
ไม่ขาย
ไม่ขายด้วยไม่คิดเลยเหรอคิดนิดนึงนิดนึงไม่คิดเลยนะครับก็ยินดีด้วยครับโอ้โหถูกกันมาดีนะซื้อผมนานมากเนาะ ซื้อกันมานานมากวันนี้ได้แล้วนะครับแอนทาเลส2012 บอกท่านผู้ชมนิดนึงมันมีจริงๆใช่ไหมรอกเทพราคาหลักร้อยเนี่ย
ดีใจมากเลย มีจริงครับ
มีจริงได้ของจริงวันนี้ถึงวันของน้าแล้วอาจจะนานหน่อยแต่โดนแน่นอน สักวันต้องเป็นของเราต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวแจ้ง
ผมท่องทุกงวด
ใช่เป็นไงใต้ดงใต้ดินโดนไหมครับ
โดนลอตเตอรี่ใบเดียวครับ
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่ง
สองตัวครับ
<laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่รวมๆแล้วชาบูแน่นอนครับเย็นนี้ โอเคครับเดี๋ยววันจันทร์ผมจะส่งให้นะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ ยินดีกับน้าเนตรนทรนะครับอ่านพี่ขออภัยนะบอกอีกทีนะครับถูกแอนทาเลส2012ไปในราคา200 บาท ตัวต่อไปคือเจ้า Daiwa T3 Ballistic ตัวนะครับรอกเปิดประทุนได้นะครับตัวนี้ไม่มีกล่องหยิบมาคุยกันเลยนะครับผู้ที่โชคดีคือน้าสุริยานะครับท่านนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าลูกค้าแก่ที่ซื้อกันมานานมากๆนะครับแต่ทักไปแล้วเขาไม่ตอบผมไม่รู้ว่าเขาจะรับได้ไหมนะครับแต่ใบ้ให้เลยว่าท่านนี้ถูกไปเพียง450 บาทเท่านั้นกับเจ้า Daiwa T3 รอกเปิดประทุนได้ตัวนี้ว้า อ่ะโทรไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกันครับ ลุ้นว่าจะรับไหม ว่า เสียงนี้เฮ้ยเอาแล้วอาจจะรับอาจจะรับ อาจจะรับ อาจจะรับ ลุ้นลุ้นลุ้น รับไหมรับไหม รับไหมลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเจมส์
สะดวกไหมครับนะ
สะดวกครับ
รบกวนเปิดกล้องนิดนึงได้ไหมเอ่ยอยากทำคลิปสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึง
อ๋อหมายถึงอะไรครับเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับเนี่ย
อ้าวนะถูกเบอร์ไง
อ้าวเหรอครับผม
อ้าวไม่รู้เหรอครับเนี่ย
สักครู่ไม่รู้ครับตอนนี้อยู่หมายออกหมายมา
อ๋อรบกวนสัก2
นิด
นาทีครับไม่นานไม่นาน สวัสดีคร
โอเคคัรับ
บเป็นไง
สวัสดีครับน้าเจมส์
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยหวยออกอะไร
ไม่รู้ครับไม่ทราบเลย
ยินดีด้วยครับนะถูกที่3ตัวนี้
ว้าว
ลอกเปิดประดุลได้นะมาจองชุดเดียวใช่ไหมงวดนี้
ใช่ครับจองชุดเดียว
ใช่ หมดไปเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่บอกท่านผู้ชมนิดนึง
อ๋อ450หรือเปล่าไม่แน่ใจ่
ใช
เนาะ
450 บาท
อ่า400
ซื้อคือสัก900อะไรอย่างงี้ถูกไหม <laughs> ขายไหม <laughs> วันนี้เอาที3ไปมัดจำก่อนงวดหน้ามาเอา AR ไปงวดหน้ามี AR
ได้
2018 บอกเลยมีทั้งซ้ายขวา เดี๋ยวให้ลุ้นแน่นอน
แต่ก็อยากจะลองเล่น Daiwa ดูบ้าง
ใช่ตอนนั้นอะไรคูโรโด DC เอาไปแข่งกัน
ใช่ครับ
ขวาเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับขวาครับ
โอเคครับนะเดี๋ยวอ่ะไม่รบกวนเวลาออกหมายแล้วมันหมานครับผมเดี๋ยววันจันทร์ผมส่งให้
ครับผม
โอเคครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับเดี๋ยวัผมแจ้งที่อยู่ไปนะครับ
บ ครับสวัสดีครับยินดีกับน้าสุริยาด้วยนะครับยังไม่รู้เลยว่าเขาถูกหวย ออกไปตกปลาอยู่นะครับเอาไปเลยครับ Daiwa T3ในราคา450 บาทโคตรคุ้มเลยโอ้โหยังไม่รู้ตัวเลยว่าเขาถูกตากล้องเป็นไงยิ้มใหญ่เลยนะครับก็ยินดีด้วยอยากโชคดีก็มาลุ้นเบอร์กับน้าเจมส์นะครับท่านผู้ชม อีกท่านหนึ่งนะครับท่านนี้ชื่อน้าต้อม TC นะครับไปให้ท่านนี้เป็นคนไทยที่ไปทำงานที่เกาหลีกันเลยทีเดียวนะครับมาไกลมากๆนะครับก็เขามาจองเบอร์ไว้นะครับถูกเบอร์เป็นเจ้า Conquest 101 DC เขาไม่ออนอ่ะ3 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะขึ้นอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่าตามสัญญาเราโทรไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกัน ว่า3 ชั่วโมงเขาน่าจะติดงานครับเวลาที่เกาหลีน่าจะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ เวลาที่เราเลิกงานน่าจะเป็นเวลาที่เขาทำงาน มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคเหมือนน้าต้อมจะไม่ว่างนะครับก็ยินดีกับน้าต้อมด้วยนะครับถูกเป็น Conquest 101 DC ไปในราคารู้สึกจะ10เบอร์มั้งประมาณ 1,300 นะครับถูกมากรอกตัวเปิดตัวมา 24,000 ได้ไปประมาณ 1,300 ยินดีกับน้าต้อมด้วยครับตบมือเลย อีกท่านนะครับน้าออสไก่ชนนะครับท่านนี้ จะบอกว่ายินดีด้วยก็ยินดีด้วยเสียใจด้วยก็เสียใจด้วยนะครับเขาถูกเป็นเจ้าคูราโด DC นะครับแต่จองอีกชุดหนึ่งเป็นเจ้าที่3ที่บอกว่าเลขหลุดให้นะพรพิเศษอะไรน่ะ ก็ คือเรากำหนดไว้แล้วครับเราต้องกำหนดโอนก่อนวันที่31เวลา6โมงนะครับซึ่งนะเขาก็ลืมเวลานะครับพอมาถึงวันนี้เขาไม่ว่างโอนดังนั้นก็ต้องตัดเบอร์หลุดไป กฎต้องเป็นกฎครับก็เลยต้องปล่อยหลุดไปและแถมถูกด้วยแต่ไม่เป็นไรเขายังถูกคูราโด DC 1ตัวอ่ะเดี๋ยวลองโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกแต่เขาไม่ออนตั้ง46นาทีแล้วไม่รู้รับไหมนะลองโทรไปดู แต่ผมเสียดายแทนเขามากๆเลยนะ แค่350เองอ่ะได้ที่3มีตัวแล้วเสียดายนะครับแต่ก็ยังว่ากฎต้องเป็นกฎครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำงานแค่คนเดียวนะครับทีมงานช่วยกันตัดสินด้วยนะครับ ว่างไหมน้อนะว่างไหมน้อ อ่ะโอเคนะออสก็ไม่ว่างนะครับเอาเป็นว่าถูกเจ้าคูรูโด DC ไปในราคา100บาทเพียงเท่านั้น100บาทท่านฟังไม่ผิดครับขอจอง92เบอร์เดียวเลยสุดยอดเยี่ยมมากๆครับตัวนี้ มากับดวงจริงๆตบมือ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีและเสียใจกับผู้ที่พลาดไปนะครับวันนี้เป็นของเราท่านโชคดีไปนะครับวันนี้อาจไม่ใช่ของคุณแต่สักวันต้องเป็นของเรานะครับวันนี้ก็ยินดีกับทุกท่านนะครับที่ถูกรางวัลไปกับรอกเทพในราคาหลักร้อยนะครับยินดีทั้งผู้ที่โทรติดและโทรไม่ติดนะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปที่ใครไม่ได้ออกกล้องเนาะก็ถ้าใครอยากให้โทรอีกมาเนี้ยถ้าถูกก็คอยรับสายผมด้วยละกันนะครับเพราะผมต้องตัดต่อต้องส่งไปหาทีมตัดต่อก่อนด้วยนะครับแล้วจุดนี้ครับถามว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงผมแค่อยากทำให้คุณรู้ครับการที่ผมเอารอกมาเปิดเบอร์เนี่ยผมแค่เปิดโอกาสให้ท่านนะครับสามารถคว้ารอกในฝันแบบนี้รอกในฝันแบบนี้ราคา 6,000 7,000 17,000 18,000 หรือแอนเทเลสตัว 20,000 อย่างนี้ให้ได้ในราคาหลักร้อยคนบางคนแบบมีเงินเดือนใช่จริงเงินเดือน 15,000 20,000 แต่ว่าผมถามคุณหน่อยคุณจะเอาเงินเดือนทั้ง 20,000 ตรงนั้นมาซื้อแค่รอกตัวเดียวไหมมาซื้อแค่รอก2ตัวไหมบางคนซื้อได้เพราะว่าไม่มีภาระที่บ้านแต่บางคนก็มีลูกมีเมียลูกเขาโรงเรียนเก็บตังค์ให้เมียเมียไม่ให้นู่นนี่นั่นลองมาลุ้นเบอร์ดูครับก็เป็นหนึ่งช่องทางที่ท่านจะได้เป็นเจ้าของรอก DC เทพรอก Daiwa Street แพงๆตัวท็อปอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับมองให้มันเป็นเกมนะครับเราจะได้มาสนุกกันนะครับณจุดนี้แล้วก็คำว่าดวงไม่เข้าใครออกใครครับผมวันหนึ่งมีคนนี้โชคดีวันนี้มีคนหนึ่งโชคร้ายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สู้กันต่อไปนะครับน้าเจมส์แค่อยากให้ทุกท่านมาร่วมสนุกกันแค่นั้นเองสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้าเจมส์ด้วย วันนี้ใครอยากให้ทำคลิปสัมภาษณ์แบบนี้นะครับ คลิปสัมภาษณ์รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะมาใหม่ถ้าคนตอบรับดีก็จะทำให้งวดนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับรอกเทพราคาหลักร้อยหาได้ที่น้าเจมส์นะจ๊ะ